มาที่ต้นคริสต์มาสทำด้วยหมวกนะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่มีใบตองกรุงด้วยนะคะ ใบตองกรุงแห่งบ้านเฮ้าแม่จ๋าพี่น้องจ๋า มาที่ต้นคริสต์มาสซึ่ง ทำด้วยหมวกเนาะค่ะ หมวกของไทยเราแบบ เป็นหมวกของไทยเราทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ สุขสยามค่ะ สวัสดีความสุขนะคะ นี่ก็จะเป็นหมวกที่แถวทางบ้านของกุลธิดาทำนะคะทำหมวกใบตาลเนาะค่ะ ที่บ้านสมัยก่อนเนาะค่ะสมัยก่อนทำกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีเหลือน้อยมากแล้วเนาะค่ะที่ทำเนาะค่ะ ให้ชมความงามนะคะ สุขสยาม สวัสดีความสุข Happy New Year 2025 นะคะ คุณผู้ชมค่ะ หมวกก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการบังแดดบังฝนนะคะ ให้ความร่มเย็นนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ